ดีค่ะ กลับมาพบกับลัคกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ นับถอยหลังกันแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดเลยแล้วกันนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำเนาะ เริ่มต้นที่คนวันที่สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์ขอสามใบนะคะ ยี่สิบเจ็ด นะ อ่า ออกมาเป็นหนึ่งดาบนะคะ ออกมาเป็นหกดาบนะคะ และสุดท้ายเป็นเก้าถ้วยนะคะ อ่า เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะ อ่า เรื่องของอารมณ์เนี่ยมันสุดซอยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ตั้งรับนะคะ นะ อารมณ์ตั้งรับคือใครมาดีฉันก็ดี ใครมาร้ายฉันก็ฟาดนะคะ นะ ก็ระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าคุณตึงๆมาสักพักสักระยะแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ยมันคลี่คลายนะคะนะ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะ move ไปสู่ที่ อ่า อะไรที่มันดีกว่านี้ นิ่งกว่านี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามีเก้าถ้วยอย่างนี้นะ มีเรื่องของอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ มีลาภปากบางคนมีคนพาไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นเนาะนะคะ อ่า ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะให้คนวันอาทิตย์นะ อ่า เขาบอกทุกปัญหานะคะ คุณจะหาทางแก้ไขหาทางออกได้ด้วยตัวของคุณเองเสมอนะคะ เพราะว่าคุณเป็นเฮอร์มิสนะคะ ฉลาดปราดเปรื่องซะขนาดนี้ทำไมจะไม่ได้นะคะ มันเป็นตัวทักเตือนด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าความรู้ที่เรามีอยู่ตอนนี้สมมติคุณจะไปทำอะไรนะ คือมันยังไม่เพียงพอความรู้อะต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะนะ ใครจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ใครจะขายออนไลน์ ใครอะไรเงี้ย ก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มมาเพิ่มนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวทักเตือนนะฮะนะ เขาบอกว่านั่นแหละ ถ้ามีปัญหาก็จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าไม่รู้อะไรก็ต้องทำให้ตัวเองรู้ให้ได้นะคะ นะ แล้วมันก็จะดีนะคะ หรือบางคนเนี่ย มองอีกทีหนึ่งนะคะ กำลังจะเป็นโสด เออ กำลังจะเป็นโสด กำลังจะอยู่คนเดียวนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ อยู่คนเดียวมันก็ เดี๋ยวดีแหละเนาะนะคะ เพราะว่ามันหกดาบมันมูฟไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แสดงว่าอยู่คนเดียวแล้วเบาขึ้น สบายขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์ดีกว่า คนวันจันทร์สามใบนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ อ่า วันจันทร์ยี่สิบเจ็ดมีเดอะฟูลนะคะ เอาคุณได้เก้าเหรียญก็เก้าเหรียญอีกแล้วเก้าเหรียญ เก้าเหรียญอีกแล้วเก้าเหรียญมากับคุณทุกวันนะ แล้วก็มีเก้าดาบด้วย <laughs> เก้าดาบไม่เอาได้ไหมนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์เนี่ยชิลๆนะคะหรือว่าก็แบบว่าสนุก have fun ของคุณทุกวัน everyday have fun นะประมาณนั้นนะหรือว่าคุณอาจจะมีการเดินทางอะค่ะนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะนะบางคนก็เดินทางท่องเที่ยวแล้วนะคะปีใหม่แล้วนะคะอ่ามีเรื่องของเก้าเหรียญก็มีเรื่องของการเงินที่ดีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีแต่เก้าดาบมาอย่างนี้ระวังเรื่องของความดันปวดหัวไมเกรนไม่สบายนะคะนะพกยาไปด้วยเด้อนะคะยาดมยาดมยาลมยาหม่องอะไรก็เอาไปด้วยนะเวลานั้นวิงเวียนจะได้เอาขึ้นมาดมนะคะนะบางคนก็มีเรื่องเครียดกังวลนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะคนวันจันทร์นะคะ อ่าเนี่ยมีความพัฒนาการไม่สบายตัวไม่สบายใจนะคะก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่คุณกังวลอยู่นั่นแหละนะคะถ้าหากว่าไปเที่ยวแล้วก็ลืมๆมันไปบ้างนะนะคะก็ปล่อยๆมันไปได้บงได้ปงวางได้วางนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแปดดาบเนี่ยเพราะว่าเราไม่ไม่ปล่อยวางนะมันเราวางไม่ได้เราปลงไม่ได้นะคะนะเราเพิกเฉยไม่ได้เราต้องเข้าไปรับบทบาทมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ย เหมือนติดพันธนาการนะคะอ่าต่อไปคนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารสามใบนะคะมีเมจิเชียนมาเลยนะ มีห้าเหรียญอ้าว ทำไมอ่ะเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยเมื่อวานยังเป็นคิงอยู่เลยคุณ แล้วก็มีแปดดาบนะคะอ่ะแปดไม้เท้าขอโทษค่ะ นะคะเขาบอกว่าคุณคนวันอังคารเนี่ยช่วงนี้สวยหล่อออร่าแรงนะคะนะมีความมีเครดิตดีนะคะมีความน่าเชื่อถือพูดอะไรใครก็นิยมนะคะทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายเหมือนกับเสกเลยมีเหมือนมีเวทมนต์เลยนะคะนะเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยมันก็น่าจะดีอะค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้แต่การเงินเนี่ยค่อนข้างซูบลงนะคะ <laughs> หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณรวยร่ำซำมากนะคะนะอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะต้องระวังนิดหนึ่งนะอ่าการงานดีค่ะมีทิศทางที่และแนวโน้มที่พุ่งไปข้างหน้านะคะอาจจะขยับขยายเจริญขึ้นดีขึ้นหรือว่างานอาจจะเยอะขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบนะคะ เนี่ยเหรียญมาแล้วคุณนะถ้ารอเครดิตเงินกู้นะคะเดี๋ยวก็ได้แต่รอสักนิดนึงนะคะจะได้แน่นอนนะคะนะเรื่องของการเงินการลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะบางคนบางคนอาจใช้เงินซื้อรถใหม่ก็ได้นะประมาณนี้นะคะนะต่อไปนะคะคนวันพุธนะคะ สามใบให้คนวันพุธ มีเดวิลออกมา มีสามดาบออกมา มี The Moon ออกมาคนวันพุธนี่ รู้สึกพักนี้จะเริ่มมาคิดมากอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะคะ คนวันพุธเขามี Devil นะคะ เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวรกรรมนะคะ คือบางครั้งเนี่ยดิฉันจะมองจะบอกคุณว่าถ้าคำว่าเวรกรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามัน จะต้องไม่ดีเสมอ บางทีเขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ มันจำเป็นต้องเจอเหมือนกับว่าเราเคยสร้างกันมาก่อนนะคะ มันก็ต้องกลับมาเจอกันประมาณนี้เนาะนะคะนะอันนี้ก็คือว่าอาจจะมีเรื่องของชู้สาวนะคะ มีเรื่องของความอ่าอยากได้อยากมีกิเลสตัณหานะคะ หรือว่าอ่าความเห็นแก่ตัวก็ได้นะคะ มันมันจะอยู่เกาะกินคุณนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันจะแรงมากๆในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ เพราะเจ้าชะตาเนี่ยเป็นตัวนี้คุณก็ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ที่พูดมานะคะ บางคนอบายมุขก็ได้นะคะ งานเทาๆขาวๆดำๆนะคะนะ ก็ได้บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อ่าเดี๋ยวพูดอีกอย่างหนึ่ง งานเทาๆขาวๆดำๆเนี่ยธุรกิจร้านกาแฟก็ได้นะจะบอกให้เออนะคะนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเออ ธุรกิจ อื่นอย่างเช่น เอ่อขายใบกระท่อมไหมเออได้ไหมเออได้นะคะนะขายน้ำกัญชงอะไรอย่างนี้เออประมาณนั้นได้เนาะประมาณนี้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะนะคะก็คือว่าคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดนะคะแต่ทีนี้มันมีสามดาบไงคุณนะถ้ามองเป็นความรักเนี่ยนะคะมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนแล้วมันนัวมากค่ะมันกิเลสตัณหามัน นะมันนะมันมันมันมีเรื่องอ่ะมันมีปัญหานะคะในความรักนี้ในรักนี้นะคะรักแบบราคะนะแล้วก็อาจจะไปยุ่งกับคนมีเจ้าของนะคะมันก็เลยเกิดเป็นสามดาบปักที่หัวใจมาอย่างนี้นะคะบางคนถูกหลอกถูกลวงถูก ทำให้เสียใจนะคะประมาณนี้อีกในหนึ่งเราจะพูดให้ฟังว่าบางคนผู้หญิง ถ้าได้ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะสามใบเรียงนี้คือถูกหลอก อ่าเขาเรียกว่าถูกหลอกให้เสียตัวนะคะถูกหลอกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถูกหลอกให้เสียตัวและเสียใจประมาณนี้นะคะแล้วทำให้คุณคิดมากเป็นกังวลนะคะดิฉันก็อยากจะ บอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เราไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องหรือทำให้มันดีไปกว่านี้ได้เนี่ยแค่เขาเขาจากเราไปแล้ว มันก็ดีขึ้นแล้วจะบอกว่าอย่างเงี้ยนะคะคืออยากจะปลอบใจนะแต่จริงๆว่า ไม่คาราคาซังคือดีที่สุดนะคะเลิกได้เร็วเท่าไหร่ เขาจะทิ้งเขาจะขว้างให้มันขว้างให้ไกลก็แล้วกันอย่ากลับมาเก็บนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณจะหลุดพ้น แล้วค่ะนะคะสิ่งเมื่อจบสิ้นกับอะไรสิ่งใหม่มันจะเกิดขึ้นเสมอนะจำไว้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจกับการถูกทิ้งถูกเทนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดหนึ่ง The Moon ก็กังวลแหละนะเครียดบางทีคิดมากเกินไปนะคะ อาจจะเสียใจจากเรื่องอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะ ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องหัวใจมันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบถูกหลอกถูกโกงอะนะคะนะอ่าทีนี้ตัวทักเตือนเป็น Wheel of Fortune เขาบอกว่ามันจะพลิกนะคะจากวันนี้ที่คุณเครียดเสียใจนะคะนะกังวลหม่นหมองจิตตกดาวนะคะมันจะพลิกค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณจะหัวเราะเลยเออนะประมาณนี้หรือวันนี้แหละนะมันจะพลิกนะคะช่วงเช้ายังเศร้าช่วงเย็นมาลันลาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะนะก็ขอให้มันดีขึ้นนะต่อไปคนวัน พฤหัสป่ะ นะคะวันพฤหัสนะต่อไปนะ อ่า คนวันพฤหัสนะคะมี The Fool เอ๊ะเดี๋ยวนี้ The Fool ทำไมเขามาบ่อย เขาไปเที่ยวกันเหรอ สี่เหรียญนะคะ และหนึ่งถ้วยโตๆนะคะคนวันพฤหัสนะคะบอกว่าช่วงนี้ก็นั่นแหละเที่ยวเล่นแล้วนะคะเรื่องของการเงินก็แบ่งเก็บแบ่งใช้ดีนะคะหรือบางคนเนี่ยออกห่างจากตัวเมืองแล้วนะคะปลีกวิเวกขึ้นเขาลงห้วยไปไหนแล้วนะคะไปเที่ยวนะประมาณนี้นะคะนะอืมหรือว่ามาบางคนเนี่ยก็คือแบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ามีการเดินทางนะแต่บางคนเนี่ยมันเหมือนเดินทางไปซึ่งที่จะไปอยู่แบบปลีกวิเวกนะคะนะบางคนไปบวชนะป่ะไปถือศีลอย่างนี้ป่ะหรือบางคนเนี่ยไปพักผ่อน รีแลกซ์นะคะ เพียงลำพังก็ได้นะคะนะอ่าบางคนก็เรื่องของการเงินเนี่ยมันก็แบ่งเก็บแบ่งใช้บางคนก็ไปไปไปแบบ traveler นะคะนะไม่ได้ไปแบบ tourist นะคะนะแบกเป้ backpack ไปนะใช้เงินประหยัดนะคะแต่นะคะแต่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 นะคะมีหนึ่งถ้วยเข้ามาก็จะพบรักพบโชคพบข่าวดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ โอ้ นะเนี่ยอาจจะได้พบรักพบเจอพบโชคหรือว่า กับคนที่เขามีอำนาจทางการเงินก็ได้นะคะเออพบรักพบเจอกับแบงค์ธนาคารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าเจออ่ะเขาเรียกว่าอะไรมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อย่างนี้ก็ได้นะคะนะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินก็ได้นะคะนะหรือไม่ก็ตัวคุณเองเลยอยู่ๆก็มีเงินหล่นโป๊ะเข้ามานะคะได้เงินก้อนก็ ฟาดให้เรียบเลยค่ะนะคะ <laughs> ไปเที่ยวเนาะ <laughs> นะคะอ่าตามนั้นเลยดีแหละนะโชคดีนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์มีอัศวินไม้เท้า มีแมจิเชียนนะคะ ไพ่สวยนะคะ และ The Star โอ้ไพ่ดีนะคะ อ่ะเขาบอกคนวันศุกร์นะช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการ active หน่อยนะคะเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคุณก็ทำเป็นระวิงอยู่แล้วนะคะอาจมีการเดินทางมีการไปมาหาสู่นะคะมีการออกรถใหม่ก็เป็นได้นะคะนะมี Magician เข้ามาอย่างนี้เขาบอกตอนนี้คุณออร่าปังมากนะคะใครมองมาคุณก็ดูดีไปหมดใครมองเขามองมาเขาบอกว่าอุ๊ยตาคนนี้ดูดีจังนะคะไม่หล่อแต่ทำไมดูดีดูดีดูภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยนะไม่สวยแต่ทำไมดูดีดูดีดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเขาบอกว่าทำอะไรก็จะสำเร็จได้โดยง่ายหรือว่ามีคนเก่งคนขยันเข้ามาช่วยคุณทำให้สำเร็จได้โดยง่ายนะคะนะอาจมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างที่ฉันดิฉันบอกคนคนออกรถใหม่นะคะนะบางคนเริ่มต้นทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆหรือว่าจ็อบสองจ็อบสามจ็อบสี่นะคะทำไปเถอะดีนะมันก็จะสำเร็จในภายภาคหน้าสมหวังนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยวันนี้ไพ่คุณดีๆนะโอ้ยจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนะเงินเนี่ยนะมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ skill การ ความรู้ของคุณนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะเฝ้า จัดทำโปรเจกต์อะไรมาก็เตรียมตัวเลยค่ะขายได้เร็วๆนี้นะคะนะมันใกล้จะ ได้เงินแหละนะคะบางคนเนี่ยหยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะคนวันศุกร์นะปังมากปังปุริเย่นะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคะมี Lover นะ มีสามเหรียญนะคะ อ่ามี Death แต่คนนิดนึงนะคะเขาบอกว่าคนวันวันเสาร์นะคะอ่าอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนได้พบรักพบเจอคนถูกใจบางคนได้ใช้เวลาอยู่กับคู่รักเป็นพิเศษเลยช่วงนี้นะคะบางคนได้จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทนู่นนั่นนี่นะมีสามเหรียญเข้ามาอย่างนี้ด้วยนะคะนะมันก็เป็นเรื่องของเอกสารเหมือนกันบางคนได้ร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครนะคะบางคนมีคนพานำพาซึ่งโชคลาภข่าวดีนะคะหรือว่าอ่า โชคดีอะมาให้นะคะบางคนได้เป็นสตางค์นะคะมีเดทต้องระวังเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะนิดนึงนะหรือว่ามีข่าวคนเจ็บคน จากนะคะหรือว่าเขาป่วยไม่สบายตัวคุณเองก็ต้องระวังไม่สบายด้วยนะคะหรืออาจจะต้องจบจากอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะนะอ่าบางคนเนี่ยออกรถใหม่หรือว่าบางคนเนี่ยรถเสียก็ได้นะคะนะบางคนก็ขายคันเก่าไปแล้วนะคะเพื่อที่จะเอาเงินนะไปดาวคันใหม่นะคะประมาณนี้เนาะนะคะนะระวังเจ็บป่วยไม่สบายด้วยแล้วกันนะเพราะว่ามันเดทเนี่ยมันอาจจะหมายถึงตัวคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยก็ได้นะคะอ่าไพ่ทักพิเศษออกมาเป็นสามดาบต้องระวังค่ะระวังเลยระวังเรื่องของการไปหามดหาหมอนะคะนะเจ็บป่วยไม่สบายนะฟันหัก อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปหาหมอนะไปไปไป ถอนฟันอย่างนี้ก็ได้นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะแต่บางคนอาจจะนัดไว้แล้วนะคะเขารู้ล่วงหน้าแล้วนะคะบางคนก็ไปฉีดวัคซีนก็ได้นะอืมได้ได้นะคะตามนั้นเลยนะคะจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างเกิดวันไหนกันบ้างนะคะอ่าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ